สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป ห้า ในคลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง นะคะ เรื่องของเส้นขนานหน้า สามสิบสี่ ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมารู้จักมุมก่อนนะคะ ขนาดของมุมแล้วก็ชนิดของมุมค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ให้วัดและบอกขนาดพร้อมระบุชนิดของมุมนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เรามาดูไปด้วยไปด้วยกันเลยเนาะในรูปแรกค่ะมีมุม A มุม B มุม C มุม D ชื่อเต็มๆนะคะ เวลาจะเรียกชื่อมุมอะไรจะต้องมีซ้ายขวามาประกบนะคะ อย่างเช่น อันนี้มุมขนาดอันนี้นะคะ เรียกว่าขนาดของมุม เอ บี ซี ก็คือใส่หมวกให้มุม B แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือให้วัดมุม B ตรงนี้ค่ะ ว่าเท่าไหร่นะคะ วิธีการที่เราจะวัดนะคะ ง่ายที่สุดเลยก็คือใช้ไม้ protector ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบใสจะมองง่ายเนาะ วิธีการคือเอาแขนใดแขนหนึ่งนะคะ เป็นแขนหลักก่อน เอ บี หรือว่า บี ซี ก็ได้ ครูฝ้ายขอเอาแบบนี้นะคะ วางนี้เป็นหลัก แล้วก็วัดมุมลงมาเลยค่ะ เริ่มจากศูนย์นะคะ วิธีการดูดูดีๆนะ ศูนย์ไปสิบ เราจะเห็นเลขสองตัว แต่วิธีการดูเนี่ย เราจะต้อง ถ้าเกิดว่าเริ่มที่ศูนย์ เราจะต้องดูเลขตัวในนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เห็นไหมคะว่าอีกแขนหนึ่งเนี่ยมาแตะที่เลขหนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้นขนาดของมุม เอ็ม บี ซี เอ่อ มุม เอ บี ซี ค่ะ ขออภัย ขนาดของมุม เอ บี ซี เอ็ม นี่ก็คือย่อมาจากคำว่าขนาดนะ ขนาดของมุม เอ บี ซี คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ เป็นมุมอะไรคะ มุม เอ บี ซี เป็นมุมป้าน ทบทวนมุมก่อน ตอนป สี่ ครูฝ้ายสอนไปแล้วเนาะว่ามุมที่มีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศา คือมุมแหลม มุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา คือมุมฉากนะคะ แล้วก็มุมที่มีขนาดเกิน เก้าสิบ องศานะคะ แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ คือมุมป้าน ถ้าเป็นมุมตรงคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เรามาดูต่อนะคะ มุมขนาดของมุม บี ซี ดี บี ซี ดี ก็คือมุมนี้นะคะ สีชมพูเนี่ย ครูฝ้ายขอระบายนะคะ ตรงนี้ สีชมพู ว่ามีขนาดเท่าไหร่ เห็นว่าเป็นแหลมๆเนาะ ต้องเป็นเลขน้อยๆแน่ๆเลย ก่อนอื่นก็จะขอวางอุปกรณ์นะคะ จุดกึ่งกลางวางที่จุด C แล้วก็แขนของมุมนะคะ แขน ซี ดี เนี่ยจะทับที่แขนโซนฝั่งซ้ายมือ ถ้าแขนเริ่มต้นที่ฝั่งซ้ายมือจะดูเลขฝั่งนอกนะคะ ศูนย์ไล่ขึ้นไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็เห็นขีดนี้ไหมคะ มันไปแตะที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ เนาะ ให้เลือก สี่สิบ องศาตรงนี้นะคะ เขียนไปเลยว่า สี่สิบ องศา ซึ่ง สี่สิบ องศาก็เป็นมุมอะไรคะ บอกไปในต้นคลิปแล้วว่าเป็นมุมแหลมนะคะ ใส่ลงไปเลย มุมแหลมนะคะ ต่อค่ะ ขนาดของมุม ดี เอ บี ก็คือมุม A ตรงเนี้ย เนี่ยเท่าไหร่ ก็ไปวัดเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ ครูฝ้ายก็จะขอปักจุดไว้ที่ A แล้วก็แขนของมุมนะคะ เริ่มต้นที่แขนทางขวา ตรงนี้คือแขนทางขวา ครูฝ้ายสอนไปแล้วนะ ในป สี่ นะคะ เข้าไปทบทวนดูได้นะคะ ครูฝ้ายมีคลิปตอนที่สอนการวัดขนาดของมุมโดยใช้อุปกรณ์ สอง ชนิดเนาะ ทั้งไม้โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมกับไม้โปรเทคเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เข้าไปทบทวนดูได้เลยเนาะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ วัดไปเลยค่ะว่าไปหาแขนอีกแขนหนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ องศานะคะ เราดูเลขฝั่งในนะ เพราะว่าเริ่มจากทางขวามือดูเลขฝั่งในค่ะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ องศานะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นขนาดของมุม ดี เอ บี คือ สี่สิบ องศาค่ะ เป็นมุมแหลมนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ขนาดของมุม ซี ดี เอ ก็คือมุมนี้เท่าไหร่เอ่ย วัดเลยนะคะ วางจุด จุดกึ่งกลางปักไว้ที่จุด D แล้วก็แขนนะคะ จะได้ทับแขนทางขวา แล้วก็มองไปหาแขนอีกแขนหนึ่งทางซ้าย ดูตัวเลขฝั่งในนะคะ ฝั่งในเริ่มจาก ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆ จนเจอ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขนาดของมุม ซี ดี เอ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาค่ะ เป็นมุมป้านนะคะ ต่อเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ รูปเนี่ยอาจจะให้มาซับซ้อนแต่ว่าไม่ยากค่ะ ทำได้ง่ายๆเลย มาดูทีละมุมค่ะ ขนาดของมุม ซี เอ ดี ซี เอ ดี ก็คือมุมนี้ค่ะ ซี เอ ดี ซี เอ ดี มีขนาดกี่องศา วัดเลย จากนี้นะคะ ครูฝ้ายวาง จากแขนศูนย์นี่นะคะ โซนทางขวามองไปหาอีกเลขหนึ่งนะคะ อีกแขนหนึ่งคือ หกสิบ องศาค่ะ เพราะฉะนั้น ขนาดของมุม ซี เอ ดี ก็คือ หกสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลมนะคะ เป็นมุมแหลม ต่อค่ะ ขนาดของมุม ซี ดี เอช ค่ะ ซี ดี เอช ใส่หมวกให้ตัว D แสดงว่ามุมอยู่ที่ D ตรงนี้ค่ะ เนี่ย มุมนี้เท่าไหร่ ซี ดี อ่ะ ซี ดี เอช ก็คือมุมนี้ค่ะ มุมนี้ ด้านล่างนี้นะคะ วิธีการครูฝ้ายขอวางแบบนี้จะได้ดูง่าย คือแขนเริ่มต้นที่ ดี ซี นะคะ อยู่ทางขวา แขนโซนขวามองไปหาแขนซ้าย ซึ่งเลขด้านในนะคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะว่าชี้แขนเนี่ยมาทางนี้เลย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ ตรงนี้นะคะ ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นมุมอะไรคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เกิน เก้าสิบ แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นเป็นมุมป้านนะคะ มุมป้าน แบบนี้เลย ต่อค่ะ ขนาดของมุม อันนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ บี ซี จี บี ซี จี ก็คือมุมนี้ค่ะ มุมนี้เท่าไหร่ วัดเลย เราก็ขยับอุปกรณ์ก็ได้นะคะ อาจจะขยับเป็นกระดาษ ขยับกระดาษหรือขยับอุปกรณ์ก็ได้ แต่อันนี้ขยับอุปกรณ์ง่ายก็วางนี่เลย แล้วบังเอิญว่าตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูจากเลขฝั่งในนะคะ เลขตัวในเนาะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ลงมาตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นมุม C ตรงนี้ก็คือมุมฉากนะคะ สัญลักษณ์มุมฉากครูฝ้ายขอเขียนแบบนี้ เป็นมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมฉากนะคะ ต่อเลยเนาะ ขนาดของมุม ดี เอช จี ก็คือตัว H ตรงนี้ ดี เอช แล้วก็ G ก็คือมุมนี้เล็กๆตรงนี้นะคะ ว่าเท่าไหร่ อ่า วาง แขนเริ่มต้นอยู่ที่แขนทางซ้ายนะคะ มองไปหาอีกแขนหนึ่งทางขวาเลยค่ะ อ่ะ เริ่มต้นทางซ้ายก็คือต้องดูเลขฝั่งนอกนะคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ใช่ไหมคะ สามสิบ องศา ตอบเลยว่านี้ สามสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมแหลมนะคะ อ่ะ ทำต่อนะคะ มุม ซี จี เอช ซี จี เอช คือมุมไหน C แล้วมาหา G แล้วก็ไป H คือมุมนี้ค่ะ มุมนี้เท่าไหร่ วัดเลย แขนเริ่มต้นอยู่ที่แขนทางขวานะคะ ตรงนี้นะ ที่ครูไฟชี้นะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็วางค่ะ แล้วก็มองไปหา จี ซี นะคะ บังเอิญว่ามันตั้งฉากพอดีเลย ก็คือมุมฉาก เก้าสิบ องศานะคะ เก้าสิบ องศาเป็นมุมฉาก ต่อค่ะ มุม ดี เอช ไอ ดี เอช ไอ ก็คือ D แล้วก็ H แล้วก็ I มุมนี้ค่ะ มุมนี้ มุมนี้นะคะ สีชมพูนี้นะ เราก็มาวัดมุม มันกว้างๆเนาะ มันป้านๆ แสดงว่ามันต้องเยอะแน่เลย วางไปเลยค่ะ เอา เอช ไอ วางเป็นแขนนะคะ ทางขวาแล้วมองไปหาเส้นตัว D นะคะ ทางซ้าย ดูเลขฝั่งในค่ะ สิบ นะคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆ มองไปเจอ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ตอบเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นมุมป้านนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ในหน้า สามสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ไฟเอากระดาษก่อน ในหน้า สามสิบห้า เนี่ยจะให้ฝึกวาดนะคะ ไม่ใช่แค่วัดอย่างเดียวนะ จะฝึกวาดด้วยนะคะ มาเลย หน้า สามสิบห้า ค่ะ มา มีให้ทำสี่ข้อย่อยนะคะ ข้อสองค่ะ ให้เขียนรูปตามข้อกำหนด ครูฝ้ายต้องขออภัยนะคะ ครูฝ้ายถ่ายเอกสารมาแล้วมันจะเป็นคลื่นๆหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากสีเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ยังอ่านได้เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่ง เส้นตรง เอ บี อันนี้อ่านว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ มีหัวลูกศรนะคะ ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุด G เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุด G เราก็ต้องลากเส้นตรงอันแรกก่อนนะคะ ก็คือเส้นตรง เอ บี ลากเส้นตรง เอ บี นะ ไฟลากแบบแนว แนวราบเนี่ยง่ายๆ เส้นตรงจะต้องมีหัวลูกศรนะคะ หัวท้ายนะคะ ถ้าไม่มีหัวลูกศรเราจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรงค่ะ เส้นตรง เอ บี กำหนดชื่อเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น ก็ต้องมีอีกเส้นหนึ่งลากมาตัด ตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้กำหนดมุมว่าขนาดเท่าไหร่ก็ลากมาตัดกันอย่างนี้เลย มีหัวลูกศรนะคะ แล้วก็กำหนดชื่อเส้นตรง เส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุด G แสดงว่าจุดตัดที่เกิดขึ้นมีหนึ่งจุดนะคะ ก็ตั้งชื่อว่าจุด G แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าง่ายๆเลยนะคะ มาต่อกันในข้อที่สองเลยนะคะ ข้อสอง จุด C อยู่บนส่วนของ อันนี้อ่านว่าส่วนของเส้นตรงนะคะ จุด C อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอส ที และส่วนของเส้นตรง จี เอช ผ่านจุด C จุด C น่ะอยู่บนส่วนของเส้นตรง เอส ที ซึ่งให้ส่วนของเส้นตรง เอส ที มาแล้ว วางจุด C ไปเลย อ่า จุดตรงนี้ครูฝ้ายให้ไว้เป็นจุด C นะคะ ตัวอย่างนะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง จี เอช ผ่านจุด C ครูฝ้ายก็จะลากส่วน ส่วนของเส้นตรง จี เอช ขึ้นมา หนึ่ง เส้น แล้วผ่านจุดให้ผ่านจุดเมื่อกี้นะคะ แล้วกำหนดชื่อส่วนของเส้นตรงที่เราลากมาใหม่ G แล้วก็ H เรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆอาจจะวาด รูปแบบมีการตัดแนวใหม่ก็ได้นะคะ แต่ขอให้มันเกิด องค์ประกอบครบแบบนี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ลากเส้นตรง เอ บี อันนี้คืออ่านว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ ให้ตัดกับเส้นตรง พี คิว และเส้นตรง อาร์ เอส ที่จุด X และจุด Y ตามลำดับ คำว่าตามลำดับหมายความว่า ลากเส้นตรง เอ บี ให้ตัดกับเส้นตรง พี คิว ให้มาละ ที่จุด X และลากเส้นตรง เอ บี ให้ตัดกับเส้นตรง อาร์ เอส ที่จุด Y นะคะ ลากเลยค่ะ เส้นตรง เอ บี ลากมาเพื่อตัดกับเส้นตรง พี คิว ก่อน แล้วก็ลากมาตัดกับเส้นตรง อาร์ เอส ก็จะเชื่อมมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลูกศรหัวท้ายนะคะ เพราะมันเป็นเส้นตรงแล้วกำหนดชื่อค่ะ กำหนดชื่อ A แล้วก็กำหนดตรงนี้ชื่อ B ตัดกับเส้นตรงแรกนะคะ พี คิว เนี่ยนะคะ ที่จุด X ตรงนี้จุดตัดจะต้องชื่อว่าจุด X แล้วก็จุดตัดของเส้นตรง เอ บี ที่ตัดกับเส้นตรง อาร์ เอส เนี่ยจะชื่อว่าจุด Y นะคะ จุด Y แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละคือข้อที่สามค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มุม เอฟ จี เอช มีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า องศา ให้สร้างมุม เอฟ จี เอช ที่มีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า องศา ก่อนอื่นนะคะ วิธีการสร้างมุมง่ายๆ ก็คือให้ลากเส้นนะคะ แนวราบก่อนเลยนะคะ ลากเส้นแนวราบนะคะ ครูฝ้ายขอใช้รังสีนะคะ รังสีเนี่ยจะมีหัวลูกศรหัวเดียวนะคะ แล้วก็เขาให้ว่าใส่หมวกที่มุมที่จุดที่จุด G เพราะฉะนั้นมุม G นะคะ จะเป็นมุมที่ต้องหาตรงนี้เป็นมุมหลักนะคะ แล้วก็อันนี้เอาเป็น F ก็ได้ หรือว่า H ก็ได้นะคะ G H แล้วก็เราก็ขาด F นะคะ เราจะต้องสร้างมุมนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนี้เลยค่ะ วางปักนะคะ จุดกึ่งกลางไว้ที่จุด G แล้วก็แขนราบไปทางแขนขวานะคะ แล้วดูเลขฝั่งใน มองไปหา หนึ่งร้อยสิบห้า องศา ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า คือครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ขยับไปอีกห้าช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ จุดไว้ แล้วลากเส้นเชื่อมค่ะ เชื่อมจุดเมื่อกี้เลย กับจุด G นะคะ แล้วใส่หัวลูกศรแบบนี้ แล้วกำหนดชื่อนะคะ ตรงนี้ครูฝ้ายขอขยับจุดลงมา แล้วก็ชื่อว่าจุด F ก็จะได้แล้วว่าขนาดของมุม F G H คือ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา แบบนี้นะคะ อ่ะ มาต่อกันใน แบบฝึกหัด ที่ หกจุดสอง นะคะ ในหน้า สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวครูฝ้ายขออนุญาตเป็นคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่ง หน้า สามสิบสี่ และ สามสิบห้า เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ